สวัสดีครับคุณพี่
สวัสดีค่ะ
คุณพี่เป็นแฟนคลับลุงพลปะ
ก็
ย
นิดหน่อย
นิดหน่อย
ติดตามข่าวอยู่
คุณพี่มาจากไหนครับ
มาจากพระราม2ค่ะ
พระรามอุ้ยมาจากกรุงเทพมา
ใช่ค่ะ
เป็นไงครับ
มาทอดกฐิน
ทอดกฐิน
มาฉลองอาเขาสร้างพระประธานที่วัดสระปทุมทอง
อ๋อวัดสระปทุมทองก็เลยแวะมาเยี่ยมลุงพลเจอตัวจริงยังครับ
ยังค่ะ
เอ้ายังไม่เจอเหรอ
ค่ะ
ลุงพลอยู่แถวๆนี้แหละไปไหนแล้วไม่รู้
เหรอคะ
นะ
คนหล่อๆป่ะ
คนหล่อ
หล่อเหมือนคนสัมภาษณ์หรือเปล่า
หล่อกับผมป่ะ เดี๋ยวผมหล่อด้วยเหรอ ปากหวานนะเนี่ย แล้วมีอะไร ชอบลุงพลตรงไหนครับ
ก็ เอาจ่ายตังค์ยังเนี่ย คือติดตามข่าวเขาเฉยๆค่ะก็ดูว่าเขาก็มีความสามารถดีเนอะเก่งทำร้องเพลงอะไรต่ออะไรทำให้
เก่งเนอะ
เก่ง
โอเคครับคุณพี่ขอบคุณครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ